มาดูดวงรายวันของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ตรงกับวันพฤหัสแรม 9 ค่ำเดือน 12 ปีขานนะครับ ดวงคนที่เกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรมาดูกัน ไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินสุขภาพของคนเกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรติดตามรับชม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆนะครับรับพลังงานบวกๆด้วยการคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานนะครับ คนที่เพิ่งชมอาจารย์เป็นครั้งแรกหรือคลิปแรกนะครับช่วยกดติดตามอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันละกัน ดูดวงส่วนตัวนะครับปรึกษาได้ทุกเรื่องนะฮะมีค่าเปิดดวงอยู่ที่599สนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อโอนเงินทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อาทิตย์ครับผม อาจารย์จะจับวันละ1ใบนะครับ ได้ไพ่8ถ้วยนะฮะกิจการในช่วงนี้อาจจะต้องมีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงที่การดำเนินงานให้ดีขึ้นนะครับการเงินครับในวันนี้เก็บเงินเอาไว้ก่อนลงทุนไปยังไม่ได้เห็นผลสักเท่าไหร่นะครับ สุขภาพให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุการบาดเจ็บเลือดตกยางออกเล็กน้อยๆนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักยังไม่สมหวังนะฮะให้ระวังการมีปากมีเสียง คนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณเองจะต้องแบบให้ระวังเรื่องของคำพูดและอารมณ์ให้มากๆนะครับอาจจะมีปัญหาจากการทะเลาะกันได้ อาทิตย์นะครับเป็นราชาแห่งจักรวาลธาตุไฟนะอัญมณีจึงเป็นโกเมน ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับถวายสังฆทานนะอันมีหลอดไฟไฟฉายแว่นตาใส่บาตรพระประจำวันเกิดคือพระปางถวายเนตรนะฮะบูชาพระเครื่องประจำวันเกิดก็คือพระปางมารวิชัยครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Hangman นะกิจการในช่วงนี้จะทำอะไรต้องคิดให้หนักค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ เพราะว่าวันนี้มักจะมีแต่ความเครียดนิ่งเอาไว้ก่อนนะครับ การเงินครับค่าใช้จ่ายนะฮะรัดตัวเลยอาจารย์บอกเลยว่าวันนี้ต้องวางแผนดีๆในการจ่ายเงินนะครับสุขภาพให้ดูแลในเรื่องของการปวดหัวนะครับไมเกรนนอนไม่ค่อยหลับนะฮะ คนโสดครับวันนี้ความรักคุณมักจะต้องปิดตัวเองนะครับรู้สึกว่าความรักมักจะไม่มีความสุข คนที่มีคู่ครับวันนี้ให้ระวังความเครียดหรือว่าปัญหาสะสมภายในครอบครัวต้องค่อยๆปรับตัวให้เข้ากันนะครับ คนวันจันทร์นะครับเป็นคนมีเสน่ห์นะครับราชินีแห่งจักรวาลธาตุดินชุ่มน้ำอัญมณีจึงเป็น เพชรไข่มุกหรือบุษราคัมนะฮะ ทำบุญเสริมดวงโดยการไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำถวายสังฆทานอันมีน้ำฉันน้ำใช้ ภัตตาหารนะครับใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะครับก็คือพระปางห้ามญาตินะครับบูชาพระเครื่องประจำวันเกิดก็คือพระยอดขุนพลครับผม ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่9เหรียญนะฮะกิจการในวันนี้ถือว่าจะทำอะไรก็ คล่องตัวนะฮะการงานเนี่ยถือว่ามากันเยอะเลยนะครับส่วนการเงินนะครับวันนี้มักจะมีโชคลาภหรือจะได้อะไรดีๆจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืองานที่คุณทำสุขภาพครับให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยตามฤดูกาลหรือว่า อากาศมีปัญหานะครับคนโสดครับวันนี้ความรักต้องนิ่งๆไว้ก่อนนะครับยังไม่ค่อยมีเข้ามา คนที่มีคู่นะฮะวันนี้ความรักคุณมักจะชอบอยู่คนเดียวปลีกวิเวกนะครับเก็บตัวเพราะว่ารู้สึกว่าอยู่หลายคนแล้วคุณเครียดนะครับ วันอังคารนะครับเป็นเทพแห่งสงครามนะฮะธาตุลม อัญมณีจึงเป็นทับทิมสีชมพูนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการบริจาคโลหิตนะครับทำบุญโรงพยาบาลสภากาชาดไทย ถวายสังฆทานอันมีของมีคมเช่นกรรไกรตัดเล็บที่โกนหนวดมีดโกนนะครับ เข็มด้ายพลาสเตอร์พันแผลนะครับยาใส่แผลใส่บาตรพระประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาติบูชาพระเครื่องประจำวันเกิดก็คือพระผงพุทธคุณนะครับหรือพวกพระสมเด็จทั้งหลาย ท่านที่เกิดในวัน พุธ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะฮะช่วงนี้กิจการของคุณนั้นกำลังไปได้ดีนะครับเพราะว่ามีคนให้การช่วยเหลือและการงานกำลังเจริญเติบโตมั่นคงนะครับการเงินครับในช่วงนี้นะถือว่ามั่งคั่งนะครับเงินเริ่มดีขึ้น มักจะได้เงินอะไรต่างๆเข้ามาอย่างไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับสุขภาพนะครับดูแข็งแรงนะครับช่วงนี้คนเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นคนโสดนะครับวันนี้ก็จะสมหวังในเรื่องของความรักคนที่เข้ามานะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ถือว่าโชคดีจริงๆเลยนะฮะชีวิตคู่ของคุณนั้นมาถึงความสำเร็จแล้วนะครับถือว่าโชคดี พุธกลางวันเป็นเทพแห่งการพาณิชย์ปฏิภาณไหวพริบดีเยี่ยมนะครับ ธาตุน้ำอัญมณีจึงเป็นมรกตนะครับพุธกลางคืนนะฮะเป็นเทพแห่งการมัวเมาธาตุลมอัญมณีจึงเป็นนิล ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้ อาหารถวายพระถวายอาหารที่เป็นเส้นๆนะครับ สังฆทานก็จะต้องมีร่มรองเท้านะครับ สมุดดินสอนะทำบุญการศึกษาใส่บาตรพระประจำวันเกิดพุธกลางวันให้ใส่พระ ปางอุ้มบาตรนะครับแล้วก็บูชาพระเครื่องประจำวันเกิดก็คือพระพุทธลีลาพุธกลางคืนนะครับให้ใส่บาตรพระปางป่าเลไลนะครับบูชาพระเครื่องประจำวันเกิดก็คือเครื่องรางของขลังนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ The Hermit นะฮะกิจการงานของคุณถือว่านะครับ เหนื่อยมาหลายวันแล้ววันนี้จะสบายนะวันนี้จะดีขึ้นเพราะว่ากิจการเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ การเงินนะครับวันนี้ถือว่าเงินดีเงินเข้ามาเรื่อยๆมีคนอุปถัมภ์และช่วยเหลือ สุขภาพนะวันนี้ดูแลในเรื่องของอากาศนะครับอาจจะมีปัญหาได้ ในเรื่องของการเจ็บป่วย คนโสดครับวันนี้ความรักยังดูนิ่งๆอยู่นะครับทำอะไรก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักคุณออกจะดูเงียบๆเหงาๆไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่นะครับ ดาวพฤหัสนะครับเป็นครุเทพเทพแห่งปัญญาธาตุดินอัญมณีจึงเป็นแก้วไพฑูรย์นะครับทำบุญเสริมด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมถวายสังฆทานอันมี หนังสือธรรมะซีดีธรรมะนะครับหรือ MP3 ธรรมะเนี่ยนะก็จะดี ใส่บาตรพระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธิบูชาพระเครื่องประจำวันเกิดก็คือพระ ปางเปิดโลกครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ได้ไพ่2ไม้เท้านะฮะ กิจการในช่วงนี้มีเกณฑ์คิดวางแผนในการต่อยอดงานธุรกิจตอนนี้ถือว่ากำลังไปได้ดีนะครับการเงินครับในช่วงนี้นะจะมีเงินเข้ามาต่อยอดต่อทุนอยู่เรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับสุขภาพนะวันนี้ถือว่าแข็งแรงคนป่วยก็จะดีขึ้น คนโสดนะวันนี้ความรักถือว่าก้าวหน้าไปอีกขั้นนะครับในเรื่องของคนที่เข้ามา คนที่มีคู่ครับ กิจการภายในครอบครัวหรือว่าที่คุณจะทำอะไรดีๆนั้นถือว่าประสบความสำเร็จครับ ดาวศุกร์นะครับเป็นดาวแห่งศิลปะและกามารมณ์ธาตุน้ำอัญมณีจึงเป็นไพลิน ทำบุญเสริมดวงด้วยการนะครับไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะฮะถวายสังฆทานอันมี ขนมนมเนยนะครับจัดดอกไม้ถวายพระนะครับทำความสะอาดหิ้งพระ ใส่บาตรพระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงนะฮะบูชาพระเครื่องประจำวันเกิดก็คือพระปิดตาครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่สี่ไม้เท้านะฮะช่วงนี้กิจการของคุณนั้นถือว่าไปได้ดีนะจะทำอะไรก็มักจะมีคนช่วยเหลือหรือว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้นในกิจการ การเงินครับในช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะจะลงทุนอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับการลงทุนดีมาก สุขภาพวันนี้คนป่วยก็จะดีขึ้นนะครับไม่มีปัญหา คนโสดครับความรักวันนี้ถือว่าสดใสนะครับเพราะว่า มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับความรักเลยสำเร็จคนที่มีคู่นะวันนี้ความรักของคุณค่อยๆคุยกันนะครับกิจการหรือว่าปัญหาภายในครอบครัวมีการเคลียร์กันได้อย่างลงตัว ดาวเสาร์เป็นเทพเจ้าโทษทุกข์นะครับธาตุไฟสมขอนอัญมณีจึงเป็นพลอยสีม่วงนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการนะครับไปถวาย สังฆทานอันมีพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดวัดนะครับแล้วก็ไปไหว้วัดที่มีพญานาคนะครับไปล้างห้องน้ำวัดทำความสะอาดพระภูมิเจ้าที่นะ ก็จะโชคดีนะครับ ใส่บาตรพระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปกนะครับแล้วก็บูชาพระเครื่องประจำวันเกิดก็คือพระเนื้อว่านนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครชมคลิปจนจบใครแชร์ใครคอมเมนต์ขอให้รวยรวยรวยกันทุกคนนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ